เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสายชล แจ่มแจ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก ได้เป็นประธานในการประชุมภายในสำนักงานสรพหก ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีหัวข้อสำคัญในการประชุมดังนี้ หนึ่ง จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า อธิบดีได้เน้นย้ำเกี่ยวกับการช่วยเหลือลูกจ้างในเรื่องรับคำร้องหรือ ครเจ็ด โดยให้เร่งดำเนินการภายใน สามสิบ วัน สอง ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้รับรางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ Public Sector Management Quality Award หรือ พี เอ็ม คิว เอ จากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ โดยอธิบดีจะขึ้นรับรางวัลในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม ผู้อำนวยการสรพหก ขอความร่วมมือทุกคนในสำนักงานให้ดำเนินการกิจกรรม ห้า ส อย่างต่อเนื่อง หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก หรือโทร ศูนย์สอง สี่สามเก้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ถึงสอง